ไปเที่ยวกับมั่วมาร์คครับ อิตาลี พบกับผมนะครับมิสเตอร์มั่วมาร์ควันนี้มั่วมาร์คนะครับ มาอยู่ที่โคลอสเซียม ในกรุงโรมนะครับ ประเทศอิตาลี โคลอสเซียมนะครับถือเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์นะครับของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ โดยได้รับการเลือกจากองค์กร New Seven Wonder นะครับ เพราะว่าที่นี่โรงละครกลางแจ้งแห่งนี้นั้นมีเป็นอดีตสนามประลองสำหรับเหล่ากลาดิเอเตอร์นะครับที่ต่อสู้กันไปมานะครับ ซึ่งวันนี้MuaMarkจะพาคุณไปดูรอบๆ ไปดูกับมั่วมาร์คกันเลยครับ โอ้คนเยอะจังเลย ช่วงนี้อากาศร้อนมาก โอ้แดดทำผิวมั่วมาร์คเสียไปแล้ว ลักษณะนะครับของตัวกรุงโรมนี่นะครับ ที่เรามองลงไปด้านล่างนะครับ จะเป็นสนามคล้ายๆสนามประลองนะครับ มีที่เป็นรูๆเนี่ยเหมือนแบบประมาณว่าที่ขังสัตว์ร้ายนะครับ เอาไว้แข่งขันกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีคุกใต้ดินด้วยนะ แล้วใช้ในการประลองด้วย การท่องเที่ยวกับมั่วมาร์คแค่เพิ่งเริ่มต้น ที่ที่ 2 คือเซนต์ปีเตอร์บาซิลิก้านะครับโอ้ฟังแล้วเหมือนบาซูก้าเลย ที่นี่นะครับคือมหาวิหารเลยนะครับนี่ผมอยู่ในเขตของรัฐวาติกันนะครับ นครรัฐวาติกันเลย เป็นเขาบอกว่ามันเป็นมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกเดี๋ยวเรามั่วมาร์คจะพาไปดู ไม่เคยไปเหมือนกันนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยโอ้ใหญ่สุดลูกหลูตาเลยครับ ฟ้าสีครามนะครับประจวบไปด้วยในเรื่องของสถานโบราณสถานนี้แห่งนี้ที่ดูแล้วศักดิ์สิทธิ์มาก อยากพบพระสันตะปาปาจังเลย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าณที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นที่ฝังศพของนักบุญเปโตรด้วยนะครับผมดูอลังการงานสร้าง ด้านในนี่วิจิตรหรูหราและตระการตามาก ตอนนี้มุมมากอยู่ชั้น2แล้วนะครับผมกำลังดูมองลงมาครับ โอ้ใหญ่เหลือเกิน ถ้าใครมีเนี่ยอยากจะบอกเลยนะครับว่าต้องมาสักครั้ง มีโอกาสต้องมา แต่ถ้าไม่มีตังก็มาเที่ยวทิพย์กับมั่วมาร์กนะ นี่นะมาชมความงามของมันไปด้วยกันเลยครับ ช่วงนี้มันต้องเที่ยวกันแบบนี้ไปก่อนโอ้โหสีทองสวยมากเลยนะครับรวมไปถึงมีความกว้างใหญ่สุดหูลูกตา เหมาะสมเหลือเกินนะครับ จะเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเก็บสะสมประวัติศาสตร์นะครับ ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเป็นลักษณะของโรมันคาทอลิกนี่นะครับ ไปครับ อย่าช้าครับรีบตามมาครับ ไปที่เทวี Fountain ณตรงจุดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับที่เขาบอกว่ามันเป็นน้ำพุชื่อดังที่สวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโอ้โห สวยมากจริงๆ แกะสลักได้อย่างวิจิตรและงดงามมากๆครับน้ำพุก็ใสมากนะครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดน้ำพุหรือเปล่านะเอ๊ะอยู่ไหนนะน้ำพุอ๋อมีนี่แหละรูปปั้นนะเขาบอกว่าที่นี่โด่งดังมากนะครับ เกี่ยวเรื่องการขอคำอธิษฐาน ที่คนมาเที่ยวกันเยอะๆอย่างเงี้ยMuaMarkเองก็มานะครับMuaMarkอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ๋อเพียง ที่ต่อมานะครับคือแพนธีออนเป็นวิหารเก่าแก่โบราณที่มีความสวยงามมาก มาแล้วไม่แวะไม่ได้เราไปดูด้วยกันดีกว่านะครับ และนี่คือจุดที่เป็นแลนด์มาร์คโอ้ยืนผิดที่มั่วมาร์คไม่ใช่สไปเดอร์แมนลงมาหน่อยนะครับณตอนนี้นะครับมั่วมาร์คอยู่ด้านหน้านะครับของโบราณสถานที่ว่าแล้วนะครับ นั่นคือแพนธีออน เทวสถานโรมันในโรมนะครับของอิตาลีมีความวิจิตรและสวยงามมากนะครับโดดเด่นเป็นสง่าด้วยโครงสร้างความฉลาดในการออกแบบที่ประณีตนะครับและดูน่าสนใจด้านในเต็มไปด้วยความโอโถงนะครับและก็วิจิตรการตาจากความสวยงามทางคำว่าศิลปะนี่โมมักอ่านไม่รู้เรื่องศิลปะนะครับแต่เวลามาแล้วรู้สึกว่าซึมซับโอ้วันนี้คนแน่นจังเลยโอ้ซาร่าที่ต่อมานี่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานมากครับนั่นคือวาติกัน Museum นะครับถือเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามจากภายนอกถึงภายในเลยด้วยคำว่าบันไดวนนะครับนี่มัวมาร์กมาที่นี่เพื่อต้องการมาเดินบันไดวนแห่งนี้นะครับพร้อมกับชมความวิจิตรโบราณกาลที่อยู่ด้านข้างฝาผนังนะครับและรวมไปถึงในเรื่องของภาพวาดต่างๆนะครับที่ขึ้นอยู่ตามฝาผนังต่างๆด้วยมัวมาร์กดูแล้วรู้สึกประทับใจเหมือนกับเราอยู่ในจุดที่เป็นจุดศูนย์กลางของสมบัติแห่งชาติเลยนะครับของนครวาติกันรวมไปถึงข้างนอกเองก็มีการออกแบบที่น่าสนใจด้วยนะครับผมลืมบอกไปครับและที่นี่ก็มีสมบัติมากมายเอาละครับที่ต่อไป National Rome Museum นะครับถือเป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะครับของการรวบรวมคุณสมบัติทุกอย่างนะครับรอยจารึกหรือว่าเอกสารต่างๆโบราณวัตถุที่ขุดเจอนะครับจะรวมอยู่ในที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่โชว์ผลงานทางศิลปะและสถาปัตยกรรมนะครับที่งดงามหลายแบบมากเลยนะครับรวบรวมเรื่องราวจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับและรวมไปถึงในเรื่องของช่วงเวลาต่างๆในการพัฒนาด้านงานศิลปะแฟชั่นของโรมอีกด้วย มาครับเดินไปชมพร้อมกันกับมั่วหมา มั่วหมากำลังจับมือคุณแล้วพาเดินนะครับรอบๆตัวของสถานที่แห่งนี้นะครับสมแล้วนะครับว่านี่คือพิพิธภัณฑ์โรมันนะครับที่น่าสนใจที่สุดนะครับและรวบรวมประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน สถานที่ต่อมานะครับที่โมมาร์กจะพาทุกคนไปก็คือบาซิลิกาดิซันตามาเรียแมกิโอเล่นะครับโอ้โหชื่อยาวมากเลยครับที่นี่มีความสำคัญมากๆนะครับในฐานะที่เป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์นะครับของมหาวิหารเอกเนาะ <laughs> มั่วมาร์กก็เรียกผิดๆถูกๆแล้วของคริสตจักรโรมันคาทอลิกนะครับแห่งกรุงโรมเพราะว่ามหาวิหารแห่งนี้นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังจากตำนานแหล่งที่มาของมหาวิหารในการสร้างขึ้นเพื่อพระแม่มารีโดยเฉพาะเลย ภายในมีความสวยงามนะครับและก็วิจิตรการตาจากสถาปัตยกรรมในการตกแต่งนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับที่นี่เลยนะครับไม่มาแล้วจะเสียใจถ้ามาแล้วต้องชมแบบมั่วม้านะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูในที่ถัดไปกันเลยดีกว่าครับที่ต่อมานะครับคือหอเอนเมืองปิซ่าหรือก็คือหอเอนปิซ่าที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ ถ้าพูดถึงหอเอนปิซ่าจะไม่มีใครไม่รู้จักเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเราต้องเคยได้ยินนะครับว่านักวิทยาศาสตร์นะครับกาลิเลโอนะครับได้ทำการทดลองเกี่ยวแรงโน้มถ่วงของโลกสำเร็จบนหอคอยแห่งนี้นะครับซึ่งหอคอยแห่งนี้มีความลาดเอียงนะครับไม่ได้ตั้งฉากเป็นมุมเป็นทรงตรงนะครับแต่ว่าเอียงไปด้านข้างซึ่งวันนี้โมมาร์คพาทุกคนไปดูถึงจุดสูงสุดข้างบนของหอคอยกันเลยดีกว่าครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์เลยทีเดียวและก็มันก็น่าประหลาดมากนะครับที่ณที่แห่งนี้เอ๊ะมันเอียงอย่างนี้โมมาร์กอยู่ข้างบนก็กลัวเหมือนกันนะ ที่ต่อมานะครับโอ้โหตำนานอีกอันหนึ่งก็คือปอมเปอีนะครับเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ปอมเปอีนะครับเป็นเมืองโบราณที่มีชื่อเสียงของแคว้นทัสคานีนะครับเมืองที่เคยรุ่งเรืองแต่ว่าสุดท้ายก็จมอยู่ใต้ขี้เถ้าของเศษภูเขาไฟถล่มนะครับมีอายุยาวนานมากถึงนะครับ 1,700 ปีมีสถาปัตยกรรมมากมายนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์แห่งยุคโบราณณที่แห่งนี้นะครับถ้าใครเคยดูหนังเรื่องปอมเปอีก็นั่นแหละครับนี่คือที่นี่เลยนะครับซึ่งเป็นฉากสะเทือนเกี่ยวกับเรื่องโศกนาฏกรรมของเมืองแห่งนี้นะครับภายใต้เหตุการณ์ภูเขาไฟ และที่สุดท้ายครับนั่นก็คือเวนิสนะครับคลองเวนิสนะครับเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำนะครับที่มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์หลักนะครับของเมืองเวนิสนะครับในการล่องเรือชมเมืองใจจริงเนี่ยมั่วมาร์กบอกนะครับว่าที่นี่คือเหตุผลหลักๆนะครับที่มั่วมาร์กอยากจะมาที่เมืองเวนิสนะครับเพราะว่าเราจะนั่งในเรื่องของเรือกอนโดล่านะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้มีกอนโดล่าหรือเปล่านะ <laughs> แต่เมืองเขาสวยจริงๆนะครับได้มาล่องเรือชมเมืองแบบนี้จะถือว่าเราได้มาอิตาลีอย่าง 100% เลยนะครับผมที่ต่อไปนะครับมั่วมาร์กจะพาไปชมที่อื่นต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มั่วมาร์กด้วยนะครับสวัสดีครับไปเที่ยวทิพย์กับมั่วมาร์กกัน